สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พบพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะ ดราม่าไม่หยุดน้าแตสุดทนโพสต์เตือน สาวิตรีเม้นท์ อย่างที่ว่าล่ะค่ะพี่น้องคะ ก่อนหน้านั้นก็ฝ่ายสงสัยคดีน้องชมพู่นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ทางแม่ทางน้าแตก็มีข่าวดราม่ามาตลอด ก่อนหน้านั้นก็มีหนักมากเหมือนกัน ก็คิดว่าน่าจะจบน่าจะไม่มี แต่สุดท้ายก็ยังมีมาเรื่อยๆ จนน้าแตสุดทนอย่างที่ว่าเช้านี้น้าแตมีการโพสต์ลงใน Facebook แล้วก็มีพี่สาวก็คือมีสาวิตรีมีการมาตอบใน Facebook ล่ะค่ะ ใต้คลิปล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ใต้โพสต์ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยหยิบยกมา ซึ่งถ้าจะพูดถึงว่าการที่เจอดราม่านี่มาดามหน่อยก็เจอเยอะเหมือนกันล่ะค่ะพี่น้องค่ะ จริงๆ แล้วเราก็อยากจะยกประเด็นนี้ขึ้นมาพูด เหตุผลก็คือการที่เราไม่รู้จักมักคุ้นกัน การที่เราเหมือนกับว่าถ้าในกรณีคดีที่เรารู้จักฝ่ายสงสัยฝ่ายสงสารนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ฝ่ายถูกสงสัยนี่แหละค่ะพี่น้องคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายใดก็จะมีดราม่าบางทีด่าทอกันหนักมากแรงมากอย่างที่ว่ามาดามหน่อยก็อยากหยิบยกมา กรณีของน้าแตที่มีโพสต์กับพี่น้องค่ะ น้าแตโพสต์บอกว่าขนาดเราขายข้าวขายปลา มึงยังมุดแชทมาด่าเราอีก อย่างน้อยเราก็ไม่ได้ไปขอใครกิน มึงจำไว้อย่าทำให้หมดความอดทน นั่นคือสิ่งที่คิดว่าน้าแตก็คงจะหมดความอดทนอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหลังๆนี่เขาก็อยู่เงียบๆอยู่เมาะๆแมะๆของเขาอย่างที่ว่าเขาก็ค้าขายเขาก็ทำไม่ว่าจะขายผ้าไม่ว่าทำการไลฟ์สดไม่ว่าจะทำการขายข้าวขายของขายปลงขายปลาอะไรยังไงเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่คือสิ่งที่เขาทำมาหากินอย่างสุจริตเขาแหละค่ะพี่น้องค่ะ มันก็จะมีเหมือนกัน กรณีที่เขาทำอะไรก็ตามอาจจะมีคนอินในเรื่องที่น้องเสียชีวิตอย่างที่ว่าอาจจะอิน เพราะว่าเราเองอย่าไปฟันธงว่าใครผิดใครถูก เราเองไม่รู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นเพราะอะไร ขนาดทางตำรวจที่ทำสำนวนคดีเองเขาก็ยังหาข้อสรุป ยังสรุปไม่ได้ยังไม่มีการออกหมายจับ เราก็จะไปฟันธงว่าฝ่ายนั้นถูกฝ่ายนั้นผิดเราก็ไม่ได้เชื่อจนกว่าจะมีหมายจับออกอย่างที่ว่า หมายจับออกมันก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะเชื่อได้ 100% บางคนก็ยังคาใจจับแพะจับแกะอยู่นั่นแหละค่ะพี่น้องคะ อันนี้คือเราต้องเป็นกลางๆได้ฟังได้รู้จนกว่าจะพิสูจน์หลักฐานออกมาจากทางตำรวจว่าโอเคเป็นจริงไม่เป็นจริง เพราะว่าหลักฐานต่างๆ เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาก็จะมาบอกเราเองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่สิ่งที่มีการดราม่ามีการด่าทอก่อนหน้านั้นก็ถือว่าหนักนะแต่กับแม่กับลุงพลป้าแตนอะไรก็ตามต่างฝ่ายต่างสาดเสียเทเสียกันยกใหญ่อย่างที่ว่าค่ะพี่น้องค่ะจงเกลียดจงชังด่าทอกันนี่แหละ มันก็เลยทำให้เกิดประเด็นขึ้นมาเรื่อยๆ หลังจากนั้นแล้วก็เหมือนกับว่าจะเงียบๆไปนะแต่เองก็ทำมาหากินอย่างที่ว่าอันนี้เราก็เห็นทำมาหากินมีขายข้าวขายของขายข้าวขายปลาขายอะไรต่างๆ ก็เป็นอาชีพสุดแต่ก็ไม่เว้นที่จะมีดราม่าอย่างที่ว่าอันนี้ก็คือ แล้วก็พอหลังจากที่น้าแตมีการโพสต์ออกมาก็คงจะเหลืออดเหลือทน หลังจากนั้นแล้วก็จะมีสาวิตรีมาโพสต์มาเม้นใต้คลิปมาเม้นใต้โพสต์ล่ะค่ะพี่น้องค่ะสาวิตรีมาบอกว่า อย่าไปสนใจ ขายของเถอะ นี่ก็คือการปลอบใจน้องอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าสาวิตรีโพสต์แบบนี้ ตอบคลิปแบบนี้ เม้นแบบนี้ก็คงจะคิดว่า เพราะว่าเขาก็โดนมาหนักเหมือนกันแล้วล่ะ ถ้าจริง ๆ แล้วมันก็ไม่น่าไปสนใจ แต่ก็พูดบ้างก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเคอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่อยู่ในสื่อสาธารณะอย่างที่ว่าในโลกโซเชียลเนี่ย มันก็จะมีทั้งคนรักคนเกลียด มีคนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะ แต่มาดามหน่อยจะมองอย่างนี้สุดท้ายค่ะพี่น้องค่ะ มาดามหน่อยจะบอกว่า การที่เราไม่รู้จักมักคุ้นกัน การที่เราไม่รู้จักว่าใครเป็นใคร การที่ถ้าในเรื่องนี้ที่เรารู้จักไม่ว่าน้าแตเอง ไม่ว่าสาวิตรีเอง ไม่ว่าจะใครต่อใครเองที่เรารู้จักก็คือเกิดจากเด็กหญิง 3 ขวบเสียชีวิตปริศนา แต่เราเองก็ยังไม่ได้ฟันธง เราเองยังไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ใครเป็นคนทำอะไรยังไง แต่การจงเกลียดจงชัง มันก็มีขึ้นมาแล้ว มันก็เลยกลายเป็นว่าบางทีก็จงเกลียดจงชังเกินไป เราไม่รู้จักหน้าค่าตากันแล้วก็จะไปด่าไปทอกันอะไรยังไง เหมือนมาดามหน่อยก็โดนที่บอกว่าการที่มาทำคลิปอะไรยังไงก็มาดงมาด่า บางทีก็ด่าถึงเมียฝรั่งฝรั่งที่มาดามหน่อยเคยทำคลิปตอบก่อนหน้านั้นแล้วล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ดราม่าในโลกโซเชียลเราเข้าใจอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ การที่ทำอะไรลงในสื่อเนี่ยมันก็จะมีทั้งทางบวกทางลบเราก็เข้าใจ แต่คนที่ทำทางลบที่เข้ามาดุด่าว่าทอ หรือจงเกลียดจงชังอะไรกันนักกันหนาเนี่ย บางทีเราก็ไม่เข้าใจค่ะพี่น้องค่ะว่าเขาทำเพื่ออะไร จงเกลียดจงชังอะไร อย่างเช่นกรณีของน้าแตนี่ที่เขาเหลืออดเหลือทนเขามาโพสต์แบบนี้ นั่นก็เหมือนกับว่าเขาจะทำเพราะอะไร เพราะอะไร คนที่มาโพสต์ คนที่จงเกลียดจงชัง คนที่ไปว่าไปด่าไปทอเขาเนี่ย ต้องการอะไรแบบนี้นะคะพี่น้องคะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วมันก็ไม่น่าจะมีอะไรที่ทำให้ไปดุด่าว่าทอ โอเค ถ้าหมายศาลออกมาแล้ว ถ้าระบุว่าโอเค นายแตนะเป็นคนทำนู่นนี่ เขามีพยานหลักฐานที่เราเชื่อถือได้ที่ตำรวจออกมาแสดงให้เราเห็นว่าเป็นจริง โอเค อันนั้นถึงด่าถึงทอถึงประณามสาปแช่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนั้นคือยกตัวอย่าง แต่ตอนนี้มันยังไม่มีข้อมูลใด ๆ ที่เขาบอกว่าเป็นฝ่ายพึงฝ่ายผิด ทำไมไปดุด่าว่ากล่าวทั่วโลกล่ะค่ะพี่น้องคะ การที่เป็นคนของสื่อเนี่ยพอมีปัญหาขึ้นมา ไม่ว่าอะไรก็ตามก็จะไม่ว่าจะรู้จักกันไม่รู้จักกันก็จะกลายเป็นว่าด่าทอกันหนักมากมาย คอมเมนต์มากมายด่ากันแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อยากหยิบยกมาเล่าสู่ฟังแหละค่ะพี่น้องคะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็ตามโดนดุโดนด่าโดนคอมเมนต์แรงๆ บางทีก็อินเกินไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหยิบยกมา อันนี้ก็คือบางทีมันก็ไม่ควร คนที่ไปด่าไปทอชาวบ้านนี้ก็ควรที่จะหยุดอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องคะ อย่างที่น้าแตขู่ไว้ <laughs> บอกว่าอย่าให้หมดความอดทนนะ มันก็เป็นไปได้ค่ะพี่น้องค่ะ โอเค หยิบยกมาเล่าสู่ฟังค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเราก็เห็นใจนะ เพราะว่าคนทำมาหากินในทางสุจริตเนี่ย บางทีก็พอเขาทำมาหากิน แต่ก็มีดราม่า มีด่า มีทอ มันก็ทำให้เขาหมดกำลังใจได้ค่ะพี่น้องคะ อันนี้มาดามหน่อยหยิบยกมาเล่าสู่ฟัง ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ